แน่นว้าวสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้รู้นะว่ากำลังคบหาดูใจกับใครอยู่ บอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังไปได้ดีคุณต่างคนต่างชอบกันคุณต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกันบอกเลยความสัมพันธ์ของคุณจะเดินหน้าอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเจออุปสรรคและปัญหาสิ่งใดคุณจะผ่านมันไปได้แล้วความสัมพันธ์ของคุณบอกเลยว่าเหนียวแน่นมากอุปสรรคนั้นไม่สามารถทำลายความสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆสำหรับคุณได้ความสัมพันธ์เดินหน้าแน่นอนสำหรับใครที่คบกันแล้วจะรักกันมากขึ้นสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว้าวได้ไพ่3ถ้วยคุณจะได้ตกลงปรงใจมีข่าวดีมั่นหมายกันในเร็วๆนี้หรือถึงขั้นตกแต่งแล้วบอกเลยนะคนที่เข้ามาและคบหาตอนนี้เป็นคนที่ดีแล้วว้าวๆต่อใจสำหรับคุณงานเงินความรักเขาจัดเต็มให้คุณอย่างแน่นอนใครเข้ามาแล้วกำลังแบบ in love เกี่ยวเรื่องความรักและความรักมันตรงมันใช่กับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้โชคดีให้เจอคนที่ดีที่ใช่ที่เปย์และทุ่มเทเปย์ใจให้สำหรับคุณและให้โชคดีเรื่องความรักค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีค่ะบ๊ายบาย